เพราะยอมได้เพราะรัก อยู่ได้เพราะยอมเพราะใจรัก เธอ สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีด้วยนะคะ อยู่ได้เพราะยอมยอมได้เพราะรัก อกไม่หัก แต่มีรอยร้าวเมื่อคนที่เรารักล้นใจ เขาไม่เหมือนเก่า ใจรักไปทุกคราวก็ได้ความเหงา ทอนกลับมาทุกที เหมือนใจเป็นหนี้ตั้งแต่ชาติที่แล้วจึงไม่แคล้วถูกเขาย่ำยี แม้พื้นที่ใจเขา มีเรา จองก่อนนานหลายปี แต่ไม่พอสักที ทางใจวันนี้จึงไม่มีเพียงสองเรา เป็นความเจ็บที่จำใจต้องจากเสีย ใย จากสายตาเขา เป็นความเจ็บ ที่จำต้องจากเพื่อให้ใจ ได้อยู่เคียงเงา เมื่ออยากอยู่ที่ใด ต้องยอมเติมความเศร้า ใจจะแพงกว่าเก่า ใจก็ยอมก็ ทน อยู่ได้เพราะยอมยอมได้เพราะรัก ใจช้ำหนัก แต่รักยังทุ่มทนเพราะคนที่เรารักคืนมา เสียน้ำตาไม่บ่นต้องใจเจ็บอีกกี่หน ก็พร้อมจะทน เพราะให้เขาทอดความรักคืนใจ กราบสวัสดีด้วยนะคะ เป็นความเจ็บที่จำใจต้องจาก สายจากสายตาเขา เป็นความเจ็บ ที่จำต้องจากเพื่อให้ใจ ได้อยู่เคียงเงา เมื่ออยากอยู่ที่เดิมต้องยอมเติมความเศร้า ใจจะแพงกว่าเก่า ใจก็ยอมก็ ทน ใจจะแพงกว่าเก่าใจก็ยอมก็ ทน สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว อุตรดิตถ์ทุกท่านด้วยนะคะแพรวาพัชรีวันนี้ก็นำซิงเกิลเพลงแรกมาฝากก็คือเจ็บที่ต้องจ่ายนะคะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอุตรดิตถ์ด้วยนะคะที่อยู่รอบนอกนะคะด้านหน้าด้านในนะคะก็ วันนี้แพรวายังนำอีกหลากหลายผลงานเพลงที่เป็น ผลงานเพลงของนักร้องลูกทุ่งนะคะซึ่งเป็นครูของแพรวาเองที่นำมาร้องตั้งแต่เด็กวันนี้หยิบยืมผลงานเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่วันนี้ยังอยู่เป็นเพื่อนกันเนาะแล้วก็ฝากผลงานของแพรวาวัชรีไว้ด้วยนะคะตอนนี้สังกัดค่ายเพลง RMS นะคะซึ่งมีเพลงล่าสุดที่ปล่อยออกมาก็คือเพลงคู่กับพี่ยิ่งยงยอดบัวงามนะคะก็ลองไปฟังดูกันได้นะคะที่ Facebook เป็นชื่อภาษาไทยแพรวาพัชรีเดี๋ยวไปฟังผลงานเพลงกับเพลงช้าๆอีกสักหนึ่งผลงานเพลงที่เป็นเพลงลูกทุ่งแท้ๆนะคะฟังน้ำเสียงของแพรวาชาวสุพรรณบุรีคนนี้ไว้ด้วยอีกหนึ่งซิงเกิลเพลงแล้วกันค่ะ